สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์กันอีกนะครับประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะ ว่าเราเจอปัญหาอะไรแล้วก็มันทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆเคยกันไหมครับ เคยตัดต่อแล้ว มีปัญหาคือตอน Export อะมันเอาออกไปไม่ได้นะมัน Export ไม่ได้เนี่ย เพื่อนๆบางบางคนก็แก้ปัญหาไม่ได้เลยนะครับ โมโหก็เลยลบทิ้งบางคนก็มีเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ยากเนาะครับ สมมติอย่างเราเนี่ยเราตัดต่อเรียบร้อยแล้วพร้อมเรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างนี้ครับ แต่ทีนี้ถึงเวลาที่เราจะ Export ตัวนี้นะครับ Export ตัวเนี้ย เรา Export ออกไปไม่ได้เนาะ มัน บางครั้งเครื่องโทรศัพท์แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วแต่ ว่ามันจะ ความสามารถมันเท่าไหร่เนาะผมก็ไม่รู้ของเพื่อนๆเท่าไหร่กัน เราลอง Export ไปก่อนนะครับผมจะทำให้ดู ถึง Export ไปเนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหม เอ่อ เนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถเลื่อนได้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลื่อนได้ครับเนี่ยเนี่ย เนี่ย ตัวนี้มันเลื่อนได้นะครับบางคนใส่สูงไปมันก็จะเลื่อนไม่ได้ นี่ครับเอ่อตรงนี้ยี่สิบห้าพาวนี่ครับตรงเนี้ยเนี่ยเอาเอาแค่ยี่สิบห้าพอเนาะ ค่าของเพื่อนอาจจะสูงไป อันนี้ก็เจ็ดร้อยยี่สิบ เอช ดี นี่ก็พอนะครับ ตรงนี้มันจะ Export ออกไปได้เลย แต่บางคนอาจจะตั้งไว้สูงสามสิบพาวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไปไม่ได้นะครับเพื่อนก็ลองลองปรับดูตรงนี้นะครับ ไม่ยากครับปรับปรับเลื่อนดูถ้า X กด Export ตรงนี้ตึ้งเข้าไปแล้วก็ มัน Export ได้ก็โอเคตรงนั้นแหละครับเครื่องเราก็จะ รองรับได้แค่นั้นแหละเพื่อนๆก็สังเกตแล้วก็ลองลองดูนะครับ เนี่ยเองก็ Export เรียบร้อยแล้วครับ มันก็ไม่ยากนะครับเนาะมันสามารถเลื่อนได้นะครับเพื่อนนี่เลื่อนได้ครับจิ้มค้างแล้วก็เลื่อนได้นะครับจะเอาเท่าไหร่ก็เลื่อนเอา คลิปนี้ก็สั้นๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะผมก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะฝากช่องเลยเด้อครับผมสวัสดีครับ